ดูแลและรับประกันตลอดโปรแกรม เราจะสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ตัดสินใจ และมั่นใจในการมาเข้าร่วมโปรแกรมดูแลสุขภาพด้วยกัน มีอะไรถามมาได้เลยนะคะ ก็ตามเบอร์ที่ให้ไป แล้วถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกอะค่ะ ก็คือเนื่องจากว่าถ้าแบบในเรื่องของคำแนะนำอะค่ะ ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าใครที่เป็นคนแนะนำให้อะค่ะ คนนั้นจะเป็นคนดูแล อย่างเช่นถ้าคุณเข้าโปรแกรมกับแมวใช่ไหมแมวก็จะเป็นคนดูแลให้คำแนะนำคุณตลอดโปรแกรม แต่ถ้าในกรณีที่คุณ เข้าโปรแกรมกับคนอื่น ก็แนะนำให้ไปถามคนคนนั้น เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาและเขาอยากที่จะแนะนำคุณอยู่แล้ว และเขาแนะนำได้อยู่แล้ว สรุปก็คือเข้าโปรแกรมกับใครปรึกษาคนนั้น ดังนั้นถ้าเข้าโปรแกรมกับแมวอย่าลืมทักมานะแล้วก็มาปรึกษากันนะ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการซื้อจากแหล่งที่ถูกต้อง เพราะจะได้มั่นใจว่าเป็นของแท้ปลอดภัยนะคะ ก็ต้องซื้อจากนักธุรกิจที่ได้รับอนุญาตนะคะจำหน่ายในราคาที่ถูกต้องบริษัทมีกำหนดไว้นะคะว่าให้จำหน่ายราคายังไงบ้าง ใครขายต่ำกว่าราคาคือเขาทำผิดกฎอยู่ หรือถ้าแบบไปขายตามแอป Marketplace ทั่วไปสีส้มสีฟ้าหรือแม้กระทั่งติดตะกร้าเนี่ยค่ะคือไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณพบเห็นในแหล่งนั้นแปลว่าเขากำลังทำผิดกฎอยู่นะคะ บริษัทแนะนำให้เนี่ยค่ะซื้อกับคนที่แนะนำคุณจะได้มีคนดูแลด้วยซึ่งก็คือดีถูกไหมคะแล้วก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัย ได้ของแท้ และถ้าใครเข้าโปรแกรมกับแมวเนาะแมวก็ยินดีดูแลตลอดโปรแกรม แล้วก็รับประกันให้ด้วย รับประกันนี่รับประกันเองเลยนะ เรามั่นใจว่าถ้าทานตามโปรแกรมอะค่ะก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น แต่ยังไงก็ตามถ้าไม่พอใจยังไงเรายินดีที่จะรับประกันให้ เพราะเราไม่ได้ชวนคุณมาเสียตังค์เราชวนคุณมาดูแลสุขภาพ และแมวก็อยากจะสร้างสังคมสุขภาพดีแบบ feelgreat ไปด้วยกัน ชวนทุกคนมาปั้นผลเป็นแชมป์สุขภาพ เราจะสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ